ทำน้ำจิ้มรสเด็ดกินกับเมี่ยงปลาเผาแซ่บๆกันค่ะทุกคนพลอยลงมือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ กว่าจะเสร็จกว่าจะได้กินก็มืดค่ำเลยค่ะ เป็นวิถีชีวิตครีเอเตอร์นะคะทำอะไรก็ไม่พลาดที่จะถ่ายคอนเทนต์นะคะ วันนี้พลอยก็จะทำหมักปลาแบบง่ายๆนะคะ ไม่เน้นสวยแต่เน้นสุกแล้วก็กินได้ค่ะทุกคน ถ้าใครจะเน้นสวยหรือทำขายนะคะพลอยจะบอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะคะ เอาแป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ ผสมกับเกลือแล้วก็เอามาโปะบนตัวปลาระหว่างรอปลาสุกก็มาเตรียมทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันค่ะ มีกระเทียมสองกีบ รากผักชีสองต้น แล้วก็พริกแดงนะคะ พริกแดงจินดาเขียวบวกแดงก็รวมๆแล้วประมาณห้าเม็ด อันนี้พลอยจะทำแค่ถ้วยเล็กๆนะคะ ไม่ทำเยอะแค่นี้ก็พอ น้ำตาลปี๊บสักครึ่งช้อนค่ะ วิธีทำน้ำจิ้มอยากให้ออกสามรสไม่ยากค่ะ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน สมมติน้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาวก็หนึ่งช้อน น้ำตาลก็หนึ่งช้อน อันนี้คือเป็นสูตรของพลอยนะคะ แต่ทีเนี้ยพลอยอ่ะไม่กินหวาน พลอยก็จะลดปริมาณน้ำตาลลงเนาะ ก็จะจะเหลือสามรสเหมือนกันแหละ แต่ว่าเป็นรสบ้านเราไง ไม่ใช่รสกรุงเทพ ก็จะออกรสชาติแบบว่านัวๆ เค็มๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ ก็จะไปเน้นที่ลุงชู อันนี้แอบกระซิบนะคะ แต่พลอยก็มีคำถามที่มันค้างคาอยู่ในใจนะคะ ถามอยากจะถามทุกคนมากๆเลย คือพลอยทำแต่ละคลิปเนาะที่ลงไปนะคะ ก็จะมีเม้นที่แบบว่ากระแสะเออ แบบกระแสะกระแสะเข้ามาสิ เขาจะชอบเม้นว่าถ้าไม่ใส่ผงชูรสจะอร่อยไหมเนาะ ก็มันก็อร่อยนะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่กินเนาะ สำหรับคนที่กินผงชูรสเนี่ยถ้าไม่ใส่คือมันไม่อร่อยเลย รสชาติอาหารน่ะ อ่า รู้แหละว่าผงชูรสมันอย่างโน้นมันอย่างนี้นะคะ แต่ยัง แต่จะทำยังไงได้อะ มันอร่อยนะคะ มันอร่อย แต่ถ้าคุณไม่กินก็ไม่ควรจะไปว่าให้คนอื่นนะ อันนี้พลอยขอพูดในมุมของพลอยเนาะ คนที่ไม่กินก็ไม่ควรว่าให้คนอื่น ส่วนคนที่กินก็กินต่อไปค่ะ มันอร่อยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเรากินไปแล้วตัวเราจะบวมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีลดเอา หมูซะเยอะเจียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนน้ำจิ้มน้ำจิ้มปลาเผาของเรานะคะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ โอ้ยใช้ช้อนตักเมื่อไรจะเสร็จ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ ใช้กระบวยเล็กตักน่าจะง่ายกว่า ถ้าจะยกครกเทก็ไม่ไหวนะคะ ครกใบนี้น่าจะหนักประมาณห้าโลได้ ยกทีนี่กล้ามแขนเป็นมัดๆเลย น้ำจิ้มเสร็จเราจะยังไม่ดูปลานะคะ เรามาใส่ข้าวกันก่อน เมี่ยงปลาวันนี้ไม่มีขนมจีนค่ะ แต่เรามีข้าวเหนียว เออ เอาสินะคะ อิ่มทนอิ่มนานต้องข้าวเหนียวเท่านั้น แล้วก็มีเพื่อนที่ทำที่ทำงานนะคะ ชมว่าพลอยอ่ะนึ่งข้าวเหนียวอร่อย พอเวลาไปซื้อกินที่ร้านกับข้าวเหนียวที่พลอยนึ่งอ่ะ เขาบอกว่ามันต่างกันนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ต่างจริงๆนะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเองมันอร่อยกว่าข้าวเหนียวที่เขานึ่งใส่ถุงแล้วก็เอาไว้ขายเนาะ นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยมาดูปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดจนฟ้ามืดใช้ไฟส่องกันเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมี่ยงปลาเผาน้ำจิ้มรสเด็ดพร้อมเสิร์ฟ